งานเข้าน้ำเพชรฏีร์ญาภา ถูกโยงข่าวฉาวนางงามนกต่ออุ้มหนุ่มจีนเรียกค่าไถ่จากกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนได้เข้าแจ้งความเพื่อนคือนายหวังชาวจีนได้หายตัวไป โดยมีคนติดต่อกลับมาว่าถ้าโอนเงินแล้วจะปล่อยตัว กระทั่งสืบทราบมาว่านายหวังเนี่ยเคยคบหากับน้ำเพชร นางสาวเพชรลดาแสงสกุล อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทั้งคู่คบกันมาประมาณ 1 ปีก่อนจะเลิกรากันไป 3 เดือน แล้วกลับมาคบกันอีกครั้ง โดยฝ่ายหญิงได้ทราบว่านายหวังมีเงินแล้วก็ทรัพย์สินมาก จึงวางแผนกับแฟนใหม่พร้อมกับพวกรวม 6 คน จับนายหวังเนี่ยยัดใส่กล่องไปเรียกค่าไถ่กว่า 4 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดทางด้านตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการจับกุมน้ำเพชรพร้อมกับแฟนหนุ่มคนใหม่ได้แล้ว ล่าสุดทำเอาทางด้านน้ำเพชรฏีร์ญาภา มิสเอิร์ธไทยแลนด์ในปี 2019-2020 ได้ออกมาโพสต์ Facebook กลางดึก หลังมีข่าวว่าจับอดีตนางงาม โดยยืนยันว่าไม่ใช่ตนคนละน้ำเพชรกัน โดยได้ระบุข้อความว่า โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว นางงามที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่ะ หนูชื่อน้ำเพชรฏีร์ญาภา ไม่ใช่ คนละคนค่ะ หนูมีมงตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทย ไม่ใช่นางงามจังหวัด เพราะฉะนั้นจะมาลงน้ำเพชรนี้ไม่ได้ แก้ข่าวด่วน พร้อมกันนี้น้ำเพชรยังได้โพสต์ต่อในคอมเมนต์ด้วยว่า จะบ้าตายรายนาที แล้วบอกด้วยว่าตนเองสวยแล้วก็รวยมาก ไม่ได้คิดจะจับใครมาเรียกค่าไถ่ มีแค่จะจับมาหอมแก้ม ขณะที่แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่า แว็บแรกเนี่ยคิดว่าเป็นพี่ ดีนะที่เห็นโพสต์นี้ไม่งั้นเนี่ยคิดไปแล้วนะเนี่ย ลงข่าวแบบตกใจมากเลย นางงามน้ำเพชร คิดถึงพี่คนเดียวเลย